หนึ่งสองปล่อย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  ตึ๊ง มือครับ เหมือนเดิมมือเดียว ล้วงกระเป๋าเพื่อความความ
ความเท่
กระเป๋าจะนิ่งคือคือคือล้วงกระเป๋าปุ๊บมันจะทำให้ตัวเรายืนได้นิ่งขึ้นกว่าเดิม
กินน้ำก่อน
นี่คือถ้าเผื่อเราจะเอาแบบแม่นสุดๆนะ
เดี๋ยวให้พี่
คือล้วงกระเป๋าแต่ถ้าไปใช้งานจริงๆไม่ต้องล้วงก็ได้แต่ว่าเราล้วงกระเป๋าเพื่อเวลาเราจะนิ่งๆเรานิ่งนิ่งหน่อยมันจะนิ่ง มาหน้าอกขวา โอเคป่ะ หัวใจหัวใจเลยลองยิงหัวใจเลย ด้านนี้ด้านซ้าย
หัวลงแล้ว
อ่าไหล่ขวานอกขาวโอเคป่ะเอไปขวานะ
เอาเลย
อ่านิ้วโป้ง นิ้วโป้งหนีบไว้ หนีบหนีบพยายามหนีบตรงกลางไว้ตอนนี้คือเอ๊ะดึงไปขวานิดนึง
ปุ๊บมันแต่งมาแล้ว